เจองานหินสำหรับสุพรรณแหมแล้วเจ้างัวตัวนี้ก็ จะเกิดลูกตั้งแต่ช่วงมาเจ้าแล้วนะเจ้าสุพรรณก็แยกเข้าไปในห้องคลอด ตั้งหาของมันน่ะที่สุพรรณเตรียมไว้เนี่ยที่หันเนี่ยเจ้า ที่นี่สุพรรณก็ไปใส่หัวอาหารมาเรียบร้อยหมด มันก็ยังบ่คลอดนะเจ้าสุพรรณก็ยังรอพออยู่ ก็ว่าเออมันก็คงจะเดี๋ยวก็ใกล้จะเกิดเองของมันแล้วแล้วนะ ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่นะเจ้าแต่ว่างัวตัวนี้ก็เป็นงัวแม่สาวนะเจ้าเนาะงัวแม่แรกนี่นะเจ้า สุพรรณก็พออยู่ตลอดนะเจ้าเวลามันเตียงแล้วนะเจ้าเนาะก็เลยเข้าไปพักกินข้าว กินข้าวแล้วก็ยาวเพิ่นนะเจ้าสองโมงสามโมงก็จะออกมาอีกรอบหนึ่งกว่าจะมาใส่หัวอาหารฟาร์มนี่ก็ป้าไปสี่โมงแล้วนะเจ้าก็ปกติถ้าสุพรรณเอาแยกไว้ห้องคลอดจะนี่ก็บ่ได้มาพอมันหลายนะเจ้า เพราะว่าส่วนมากมันก็จะคลอดเองนะเจ้าเนาะ แล้วมันก็จะเลี้ยลูกมันกินแห้งคนเดียวมันนะเจ้าลูกมันก็จะลูกกินนมเองเนาะเขาก็จะมาพอเฉพาะว่าลูกมันกินนมเองได้ก้อยนะเจ้า แต่ว่าตัวนี้ก็คือมันบ่เกิดให้เลยนะเจ้าสุพรรณก็เลยต้องเอามาลอง สำรวจพอนะเจ้า ว่าทำไมมันถึงบ่ออกสักเตียหรือว่ามันเป็นถุงน้ำคำมันยังบ่แตกอีกนะเจ้า ถุงน้ำคำมันแตกแล้วนะเจ้าแต่ว่าลูกมันออกบ่ได้ พยายาม คลอดแล้วมันก็คลอดบ่ออกนะเจ้าเนาะ สุพรรณก็มาสำรวจทุกอย่างแล้วนะเจ้าก็มาลองมาดึงกับต้นพอปกติน่ะนะเจ้างัวถ้าสมมติมันออกง่ายมดลูกมันขยายแล้วเนาะสุพรรณกับต้นก็ดึงออกบ่งากได้เจ้าถ้าว่ามันตัวใหญ่แล้วมันก็ฮ้องลูกเฒ่าแก่มาช่วยหรือว่าน้องเฒ่าแก่มาช่วยนะเจ้าแต่ว่าตัวนี้ มันสุพรรณสำรวจพอแล้วมันบ่ได้นะเจ้าเพราะว่า มันบ่ขยายเลยนะเจ้าไอ้ ช่วงที่เชิงการของมันมันบ่ขยายเลยเนาะ สุพรรณก็เลยโทรถามเฒ่าแก่นะเจ้าว่าจะยาจะแดเนาะเพราะว่าลูกมันออกมาบ่ได้เนี่ยนะตอนนี้นะแม่มันก็เบ่งอยู่ตลอดนี่นะเจ้า สุพรรณก็เลยอัน จะต้องไปเอายามาฉีดแล้วนะเจ้ายานั่นก็จะเป็นยาสำหรับฉีดเพื่อเร่งขยายให้อันตัวมดลูกเนี่ยเจ้ามันขยายตัวเนาะเจ้าเนาะจะฉีดประมาณสิบซีซีเจ้าฉีดเข้าบริเวณกล้ามเนื้อนะเจ้าก่อนอื่นเราก็ต้องมัดงัวให้มันตึงๆก่อนนะเจ้าบ้านงัวมันจะดิ้นนะเจ้าเนาะ ดิ้นแล้วก็จะฉีดยากนะเจ้าหลังจากฉีดแล้วไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะมาดูอีกทีนะเจ้าปรากฏว่าต้องจอยดึงออกอยู่ดีอะเจ้าเพราะว่ามันขยายตัวได้น้อยเดียวนะเจ้าอันนี้ก็คือลูกที่เกิดออกมานะเจ้าสุพรรณก็คิดว่า เออมันบ่น่าจะรอดนะเจ้าที่ปาฏิหาริย์เลยอะเจ้าตัวนี้นะตั้งแต่มาเจ้าเต้าแรงนะเจ้า จกพอในต้องนะเจ้าเนาะอุ่นตุลุ่นไปเจ้าพอฮ้อนหมดนะเจ้าสุพรรณคิดว่ามันจะบ่น่าจะรอดนะเจ้าแต่ผลสุดท้ายคือโอ้ยรอดออกมาจนได้นะเจ้า สุดยอดเลยมันนะ <laughs> นึกว่าจะไปรอดแล้ว รอดมาแล้วในท้องมัน ตีในฟาร์มนี่ก็เกิดมาก็ป้อนนมสงเลยเจ้านมนี่ก็เป็นนมเสริมเนาะ ยังให้ลุงว่าแข็งแรงนะเจ้าบางตัวที่มันอ่อนแอนะเจ้า เวลาได้กินนมนี่ไปมันก็จะย่างให้มันสามารถยืนเลี้ยวได้นะเจ้า มันมีความแข็งแรงเนาะบางเตียมันยืนลุกกินนมแม่มันบ่ได้เตียนะเจ้าและบางเตียเป็นช่วงเวลากลางคืนสมัยนะเจ้าถ้าเอานมตัวนี้เสริมมือมันเนี่ยก็สบายใจแล้วเจ้าลูกว่าจะได้แข็งแรงเร็วๆลูกกินนมแม่เร็วๆนะเจ้าเนาะ
หึ
นี่แหละ
แบบนี้ไม่งั้นเขาขึ้นหัวอาหาร ไว้นี่ไว้นี่
ได้ตัวแม่เฮ้อ แก้วหลอดฟ้านี่ ตั้งหน่ะมาเจ้าคนง่ายเนี่ยเต้าคำมับเลยนี่ สุดยอดเลยเธอน่ะ ปันใหญ่ปันสูงเด้อ